สวัสดีค่ะ ผมก็จะมา วันนี้ผมจะมา หาแขกรับเชิญกันนะฮะ อย่าลืมติดตามด้วยนะฮะ เสื้อปลาเดิบบอ no เสื้อปลาเดิบเย็ด ลุงเอ ถ้าลุงเอเข้ามาดูครับสวัสดีครับ เฮ้ย อะไรอะ
ใช่เหรอ
เฮ้ย เสื้อหมอนทองวิทยา ไม่ซื้อ ก็ไม่เอา ก็ถูกแล้ว ข้าคือนกอินทรี อะไร ได้กลิ่นอะไรแถวนี้ ข้าคือนกอินทรี ข้าคือนกอินทรี ได้กลิ่นอะไรแถวนี้นะ
นั่งรอจะนั่งรอ
ไม่มีหรอก ข้าคือนกอินทรี มายืนอะไรแถวนี้เนี่ย โอ้ย ข้าคือนกอินทรี ปล่องไฟพัด ปล่องไฟเนี่ย ข้าคือนกอินทรี ข้าคือนกอินทรี โอ้ สวัสดีค่ะ ผมมาเมเนเฮ้ย ไม่ใช่
หนูให้ 50 บาทเลย
นกอินทรี นกอินทรีอะไรเท่านี้ นกอะไรกัน ไปกับเขา กับพี่ วันนี้ฮะ ผมก็จะไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะมาทำอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีใครคิดหัวข้อให้เลย อะไรแถวนี้ อ๋อ รู้แล้ว ผมจะมาดู หรืออะไร มาเดินผ่านแถวนี้
ลบก็ลบก็ได้ลบก็ได้ลบก็ได้
เอ้า
คือ
ถามเนี่ย ไอ้
เพราะว่า ฮัลโหลเพื่อนเราเพื่อนเรา โอ้ย
เฮ้ยออกไปดิ
ข้าคือนกอินทรี
ไปไกล ไปไกล
เฮ้ย อะไรนกอินทรีแถวนี้
ไอ้บอกว่าไปไกลไง
แบ็คมูนมั้ง
เป็นอะไรเนี่ย
มาอะไรแบ็คมูนแบ็ค
ไปไกลไป ไปชิวๆ
ดีแถวนี้เนี่ย ฮะ แบ็คมูนแบ็คนีนแถวนี้น่ะ
เออ ต้องการอะไรไหม
ผมเจอแต่สไปเดอร์แมน
ไม่ใช่เพื่อนเราเพื่อนเรา
ข้าคือนกอินทรี
เอ๊ะ เพื่อน
เฮ้ย
เชี่ย
ใช่เลย
อะไรวะ
นกอินทรี
จริงไหมน่ะ
โหอันนี้แบ็คแมนนะฮัลโหล
แถวนี้ ใคร อะไรแบ็คแมนแถวนี้ โอ้ไม่เห็นหรอกมั้ง ทำอะไร
อ้าย
ไม่เห็นหรอก ไม่มีใครหรอก ข้าคือนกอินทรีว้าว นั่งดีฟ่า
ไปนะ ไปนะชิวชิว
แบ็คแมน
ฉันไป20เลยเร็ว อืม
ยูเชียร์ทีมไรอยู่ อ๋อโอเค ดูแล้ว ขายอะไรแถวนี้ วันนี้ฮะผมเจอเด็กเกรียนอีกแล้วนะครับ ข้าคือนกอินทรี พี่ครับพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อไอคิว
อ๋อ พี่เชียร์ทีมอะไรครับ
ผมทุยผมเชียร์ เชียร์ ผมเชียร์
อืม
เอิ่ม
อืมอืม
เอิ่ม เอิ่ม เอิ่ม
อืม
เอิ่ม
อืม
เอิ่ม
อืม
ผมเชียร์ เอิ่ม ผมเชียร์ บาร์ซ่า
โอ้โห ผมเชียร์เรือใบเพิ่งตบลิเวอร์พูล 3-0เอ้ยเด็กบาซ่าเหรอเฮ้ยเด็กบาซ่า
โอ้ดูปาก ดูปาก เห็นปากไหมปากเองอ่ะ
เห็น
ทาลิปสติกไหม
ไม่ท่า
ทำไมผมหงอก เอ้า
อืม อะไร
ขึ้นมา
โอเค
อุ้ย ตัวใหญ่นะเนี่ย
ตัวใหญ่ ผม
ตายตัวใหญ่
น้ำหนัก1 กิโล
โอ้1 กิโล
1 กิโลมิล้ลิเมตร
โอ 1 กิโลมิลลิเมตร1 กิโลยังนะ1 กิโลยังดิ
เย่เย่เย่ อะไรแถวนี้
เด็กนี่เด็ก
เอ้ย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  เออ1 กิโลอะไรเท่านี้เฮ้ยไม่ใช่ ข้าคือนกอินทรี
เออต้องเป็นสีเนาะ
นกอินทรีโคตรเท่ระเบิดเลย
เราเข้ามาทำไม เข้ามาทำไมแบบนี้
ฮะ ข้าคือนกอินทรีไม่รู้จะไปเล่นแมปอะไรแล้วผมก็ เข้ามาแมป จุดพักใจ
เข้ามาเลื่อนโลกเข้ามาทำลาย
เข้ามาถ่ายคลิปเล่น
อ๋อเข้ามาถ่ายคลิปเล่น
ใช่ ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่
อ๋อจริงเหรอ
จริง
นี่ทักทายทักทายทักทายกับเขา
สวัสดีครับ ข้าคือนกอินทรีเฮ้ย ผิดคำพูด
เขาไม่พูดเขาไม่พูด
โอเคป่ะกลับ
เขาไม่อยากคุยด้วย
ใช่ใช่ เอาค่ะเอ้ย อะไรครับอะไรครับ เฮ้ยโอ้ย ไม่อะไรแถวนี้วะ ใครคอปเปอร์เมื่อกี้ เห็นไหมใครคอปเปอร์
เออ ไม่รู้ ขึ้นมา
อืม
ทำไมตัวใหญ่จัง
ตัวใหญ่
เอออะไรอะไรอะไรทำไมกินน้ำตาลไม่เยอะเอ้ยกินน้ำตาลเยอะจังเลย กินน้ำตาลเยอะจนเป็นแบบนี้ นี่นะอย่าไปกินน้ำตาลอย่าไปกิน ไออาหารไขมันสูงๆกับเขานะ
เราไม่ได้กินน้ำตาลนะโอ้โอเค กินอะไรอ่ะ
กินน้ำตาลเขากินซันตาคลอสเข้าไป
อ๋อ อย่าบอกนะว่ากินโปรตีน
กินกินโอ่ง
อ๋อกินโอ่งกินโอ่ง
โอ่ง โอ่
จบแล้ว โอเคกินน้ำเชื่อมจบแล้ว
กินน้ำเชื่อม เชื่อม
จบเลย กินแต่มะม่วงเชื่อม
ทำไม ทำไมเขาพิมพ์ ทำไมเขาพิมพ์ต้องมีจุดข้างล่าง
ผมกินแต่มะม่วงเชื่อม
อะไรนะน้ำร่วนเสื่อมอะไรอ่ะ
มะม่วงเชื่อม
น้ำมันเสื่อมอ๋อ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อย
มีคนความอ้วนไป
อร่อยเหมือนฝรั่ง
นี่นี่ดูนี่ดูนี่ตัวดำๆนี่นะตัวดำๆนี่
จิ้มพริกน้ำเกลือ
อ๋อ
ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไร
ไม่
แล้วแมปต่อไปผมจะไปเล่นมุกเฮเว่น
มุกเคเว่นเหรอ
ใช่ผมจะไปรอ อัปเดต
โอ้เล่นเคเว่น เออ
ผมก็จะไป ถ้าผมถ่ายคลิปเสร็จผมจะตัดต่อให้เนียนเลย
เนียนเลยเหรอ
เนียนเลย
อืมนั่งกับเขานั่งกับเขา
นะ
หนังเบิ้ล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 ไหมหนังเบิ้ลหนังเบิ้ลนี่
อ่ะ ไปนั่
ดูดูดู
งดีกว่านั่ง
ดูหน้าดูหน้า นี่นั่งนี่นั่งแบบนี้นะ
โอเค
เออนั่งนั่งหันหน้าหันหน้า เออเออมันต้องแบบนี้
<laughs>
เขาต้องนั่งพื้นขอนั่งเก้าอี้
อืม
เขาไม่คุย
อยากตายช่องเราไหม
ก็ได้
มีแต่ YouTube น่ะ
YouTube เลย
ใช่
เออเอามาเอามา เฮ้ย
Hello.
ฮัลโหลฮัลโหล
Hello, my friend.
อิสลามอะลัยกุม
อิสลามเมกุ And you fit ไหม You fit ไหม You เอามือแทนไหม
No พูดอะไรกูไม่เข้าใจ
You เอามือแทนไหม
โอ้โอ้ so good.
หมึก หมึกนกอินทรี
โอ้ยแฮนซัม แฮนซัมมากแฮนซัม
ปั๊บ
โอ้ย
What ปลาหมึก What is that?
คอคือนกอินทรี
ไอไปเล่นเซิร์ฟอื่นก่อนนะแบงค์
ห้องห้องห้องคอคือนกอินทรี
เออ น้องอินซี่นะ
I'm gonna go play another server. Okay.
เอาไปหมึกย่าง อืม อืม สวัสดีครับคุณคาปิบาร่า คุณเอาหมึกอินทรีไหมครับ เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้ น้องบ้ามีคนตายไหมคนตายนี่ น้องบ้ามีคนตาย คนตายที่จริงใจ น้องบ้าพี่คนตายนะ คนตายที่จริงใจ
ไป
นกอินทรี โอ้ วันนี้ค่ะผมก็จะ ไม่รู้จะ ทำไร ผมก็ให้ชื่อช่องกับ ทุกคนเลยดีฝ่า YouTube เท่านั้น ตาที่จริงใจเป้หมดกินและอย่าเพ้อต้องน้องสาว
เฮ้ยเสียงอย่างดิ่ง
มีแต่ YouTube นะ TikTok บ่มี
โอเคโอเค
เดี๋ยวจะอัปเดตคลิปตอน 9 โมง
9 โมง
ว่าคุณคือสมาชิกใหม่ ของช่องผม
เอ๊ะ นมัสการนะนมัสการครับหลวงพี่
ตอนนี้ผมจะมาต้อนรับสมาชิกใหม่กันครับ
หยัง
คุณรับแอดผมก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปไหนสักทีหนึ่ง
นะ วีวี
ตามมาเลยกันนะ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปเล่นมุกเฮเวนกัน
เออโอเค
โอเค หนูสาวใจไหมต้องบอกคนตายคนตายที่จริงใจเพ่หมดไอ้กินไหนอย่าเพ้อฉันหนูสาว กินหนู มุกเฮเวน คอนเสิร์ต รักเธอรักเหมือนเดิม เสียใจมันมาครั้งนั้น วันนี้ ใครเปิดเพลงเท่านี้ โอ้โห ใครเปิดเพลงแถวนี้ วันนี้ต้อนรับสมาชิกใหม่ ด้วยอะไรหรือไม่ ตามมา โอเค ต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยการเต้นไง เดี๋ยวสร้างกัน สร้างดีไหมวะ โอเค ยังไง ตามมา ค่ะตามมาค่ะ วิธีการเปิดตัวต้อนรับน้องใหม่ อันนี้เราจะ มาถ่ายคลิป ว่านี่ครับนี่ ถ่ายคลิปต้อนรับน้องใหม่ เกี่ยวกับอะไรไหม เกี่ยวกับการเต้น โอ เค K O K น้องตามมา แล้วก็ลอง ตามมา ตามมาหน่อย เดี๋ยวเพิ่งนะ3คนเนาะ ขึ้นมาเลย รถบวมบวมกับบวม รถบวมบวมกับบวม รถบวมกับบวม วันนี้ค่ะผมจะต้อนรับด้วย ผมจะมาเต้นเท่านี้
Again, I used to love you. Now every day I hate you just a little more. I got better when I lost you, but every day I hate you just a little more. More. Still love you. Now every day I hate you just a little more. I got better when I lost you, but every day I hate you just a little more. More. Still love you. Now every day I hate you just a little more. I got better when I
จริงๆมันต้องมี
every day I hate you just a little more.
เยอะกว่านี้ จริง
Still love you. Now every day I hate you just a little more.
ๆมีเยอะกว่า นี้ จริงๆต้องมีเยอะ
I got better when I lost you,
แต่ไม่เป็นไร
I hate you just a little more. More. Still love you. Now every day I hate you just a little more. I got better when I lost you, but every day I hate you just a little more. More. Still love you.
อืม อือฮึ เสียดาย
Again, I used to love you. Now every day I hate you. I've got better when I lost you, but every day I hate you just a little more. Still love you. Now every day I hate you just a little.
พี่เกทำอะไร ถ่าย คลิปเพลง คือตอนหน้าปก
Again, I used to love you. Now every day I hate you just a little more.
ไม่ถึงมอไม่ถึงมอ
I've got better when I lost you,
Love you.
but every day I hate you just a little more. More. Still love you. Now every day I hate you just a